นี่คือ G Life เป็นเครื่องฟอกอากาศแรงดันบวก หรือว่า Positive Pressure ซึ่งผมก็เคยทำคลิปรีวิวไปหลายปีก่อนละ ว่ามันดียังไงนะเนี่ยเบอร์ตามเนี้ย ถ้าสมมติเขาเปลี่ยนเบอร์ก็ตัวใครตัวมันนะ G Life ที่เชียงใหม่แหละมีสาขาด้วย ให้ดูนะว่า ค่าเท่าไหร่ตอนนี้ ในห้องศูนย์นะ อันนี้คือค่า pm สองจุดห้า แล้วก็ถ้าวัดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะไม่ค้างค้างด้วย แต่พอดีไม่มีเครื่องวัดนะ เพราะว่ามัน ดูดอากาศเข้ามาแล้วก็ดันออกไป แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวให้ไปดูว่าภายนอกเป็นยังไง
นี่คือค่าภายนอกนะ ซึ่งยังอยู่ภายในบ้านนะ แต่เป็นห้องที่ไม่ได้ติดเครื่อง Positive Pressure ประตู ปิดหมดนะ ค่าก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูภายนอกบ้าน นี่คือภายนอกบ้านเลยนะ เห็นไหมว่า ในบ้านกับนอกบ้านเนี่ย แทบจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ บางทีในบ้านก็มากกว่านอกบ้านด้วยซ้ำ ซึ่งตัวเนี้ยคนหลายคนยังเข้าใจผิดคิดว่าอยู่ในบ้านที่ปิดสนิท แล้วจะปลอดภัย นะขนาดเปิดเครื่องฟอกยังเอาไม่อยู่นะ บ้านทั่วๆไปแล้วนับประสาอะไรกับแค่ปิดปิดเฉยๆแล้วยังมีรูตามร่องต่างๆในนอกบ้าน
จบนะ หลังจากกลับเข้ามาในห้องอีกทีนะ ก็จะเห็นว่า pm สองจุดห้า ขยับขึ้นมา ซึ่ง นี่เป็นข้อจำกัดนะเป็นข้อด้อยของห้องที่ใช้ระบบ แรงดันบวกหรือว่า positive pressure คือถ้าเราเปิดประตูออกไปเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ยอากาศข้างนอกเนี่ยที่มันมีแรงดันมากกว่ามันก็จะไหลเข้ามา แล้วก็การทำให้ ค่า pm สองจุดห้า ในห้องเนี่ยมันคงที่เนี่ย มันจะต้องเปิดเครื่องฟอกเนี่ยในระดับที่แรงสุด นะตลอดเวลา แรงสุดเลยแล้วก็ หน้าต่างประตูทุกอย่างต้องซีลให้สนิทที่สุด นี่จะเห็นเลยนะว่าพอขยับเครื่องนี้ขึ้นนิดนึงเนี่ย ค่าก็เพิ่มสูงขึ้นเพราะตอนนี้ pm สองจุดห้า เนี่ยมันฟุ้งกระจายอยู่ในห้องนี้ ข้อดีของมันก็คือเมื่อมันคงที่แล้วคือผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว คือพูดง่ายๆคืออากาศ จากภายนอกเนี่ยถูกอัดจนเต็มห้องแล้วเนี่ย ค่ามลพิษจากภายนอกมันแทบจะ ไม่เข้ามาเลย อย่างที่เห็นเมื่อเช้าเนี่ยคือเท่ากับศูนย์ นั่นแหละ แต่จะต้องใช้เวลานาน ดังนั้นก็ลองพิจารณาเองแล้วกันว่าจะทำยังไง แต่เมื่อเทียบกับเครื่องฟอกอากาศทั่วไป ยังไงก็เหนือกว่านะแล้วก็ประหยัดกว่าด้วย เห็นในข่าวเนี่ยบางคนใช้เครื่องฟอกอากาศธรรมดาเนี่ยหกเจ็ดตัว ค่าภายในห้องนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่านะ ข้างนอกก็ประมาณห้าร้อย แต่อันเนี้ย ตัวเดียวเท่านั้นและตัวเดียวเนี่ยกระจายไปยังสองห้องเลยนะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยคืออยู่ชั้นล่าง แล้วก็มีอย่างเนี้ยต่อขึ้นไปชั้นบนโดยใช้เครื่องเดียวกัน ไส้กรองที่เป็นกรองอัลป้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะตั้งแต่ติดตั้งเครื่องนี้มาตั้งแต่ประมาณ ปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเก้า ราวๆนั่นแหละนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบสาม ยังไม่เคยเปลี่ยน แต่ถ้าเปลี่ยนนี่ก็อ่วมแน่นอนเพราะว่าไส้กรองอย่างเดียวประมาณ แปดพัน บาท นะมันจะมีกรองสองอย่างที่ต้องเปลี่ยน คือกรองคาร์บอนเป็นกรองกลิ่นนะกลิ่นจะไม่เข้ามาเลยควันสารเคมีทั้งหลายไม่มีเลยกลิ่นแบบ ข้างในห้องนี้ไม่รู้เรื่องอะนะอันนั้นก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะแต่ไอ้ที่แพงคือไส้กรองอัลป้าซึ่งละเอียดกว่าเฮปป้า ก็ประมาณนี้ลองไปพิจารณาดูเองนะตัวใครตัวมันจบ ลืมบอกไปนะนี่คือคลิปที่รีวิวเมื่อสี่ปีก่อน ตอนนี้จะก้าวสู่ปีที่ห้าแล้วก็ยังไม่เคยเปลี่ยนแผ่นอัลป้าเลยไปดูแล้วกันรายละเอียดอยู่ในนั้นแพงนะแต่จบ